เอาแล้วนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกับในช่อง Meraei Studio ร่วมกับ Anas Studio เช่นเคย
มีไรสตูดิโอครับแวะนะ ใช่
นะ ถ่ายหลายคลิปติดกันเลยเนี่ย
ไม่ไว้ใจคนอื่นลืม
<laughs> ทำไมไม่ไว้ใจคนอื่นโลม
โอ้ กูขอร้องมึง
เลยเอาละผมคลิปนี้ผมก็กดมาสองคนกับคุณแวนนัทอีกเช่นเคยนะแต่ที่เปลี่ยนแปลงคือรอบนี้
เหมือนเดิม คุณเล่น
ผม ได้เล่นเป็น carry เองคุณแวนนัทก็เล่นป่าเหมือนเดิมนะ
แครี่ เดิมตอนนี้ตัวเดิม
ซานิสตัวเดิมเป๊ะๆเลย
ไม่มีอะไรจะเล่นแล้วอ่ะ
นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงจะล่อมาทำไมเฮ้ย
ไหนไหนไหนช่วยสนับสนุนหน่อยสนับสนุนหน่อย เอาดิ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 ยิงเอายิง เอา เคลียร์คลิปดีกว่า
เฟิร์สบัตรแล้วตรงเนี้ย
อ่ายิงไปยิงไป เคลียร์คลิปก่อนแรกๆยังไม่มีอะไรมาก Yorn มันยังมันยังไม่มี damage นะเราก็แค่
รวยเลยเจ็ดครับผม
ก็ยืนเลนไว้ก่อนยืนเลนให้ได้จุดสิ่งสำคัญของ carry คือต้องยืนเลนให้ได้ โดยไม่ตายอ่ะจะดีที่สุด
มันต้องร้องมันต้องดูแลตัวเองได้
ใช่ carry ดูแลตัวเองให้ได้อย่าเป็น carry กระจอกกระจอกอย่างที่เราเคยเจอใน rank ต่ำๆเออ ไม่ได้ว่าใครนะไม่ได้ว่าใครนะ อุ้ยจริงสามสามสองนี่ไหวนะเนี่ย อุ้ยโอเคไม่ใช่สามสองละ
จบล่างลองปาดบน
แย่ละแย่ละอย่างเงี้ยแย่ อืม
ดึงทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนกู ทำอะไรเพื่อนกูฮะแกใครเลยนะเพื่อน
แล้วคุณซันนี่ก็เดินลมเดินเอเดินเกมไปเองก่อนแล้วกันนะ
ตามปกติเลย
ตามปกติเลยเดินตามเมตตามออฟอะไรก็ว่าไป ยังไม่ต้องรีบขึ้นมาก็ได้ แต่จริงควรจะตามโลมาแหละถ้าตามทฤษฎี
ยังไม่เอาแล้วกันนะ กูผมจะมาเอามังกรก่อน
เฮ้ย
ผมว่าผมเมฆขึ้นไปพี่ขึ้นไปมาเฟ
ขึ้นไปเหรอโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พวกมันหายมันหายหมด
ยิงก็เต็มตัวเลยถึงเข้าบังก็เข้า ซีน่ากลัว โอ้ยผักอยู่นั่นแหละน่าเบื่อ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาเอาพี่ อีกแล้วโอ้ไม่ถึง
เลือดน้อยเลือดน้อยเลือดโหลขอกลับก่อนขอกลับก่อนไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ย เอาตีคลิป
กลับก่อนนะไม่ไหวเด้อไม่ไหวเด้อ
ไปแล้วไปแล้วถอยถอยถอย
อันตรายอันตราย
ไม่มีไม่มีอะไรแล้ว
เดี๋ยวป่าเขามา
เขาได้ Slayer ไปแล้วอ่ะ
เจป่าเขาอยู่ล่าง
เก่งแล้ว
เอาดูเลือดซะหน่อย นะเกมนี้เดี๋ยวแล้วก็ Yorn เนี่ยเป็นตัวที่ main ผมสมัยก่อนนะเฮ้ย นะสมัยเล่น RoV แรกๆที่ก่อนก่อนเล่น RoV แรกสมัยแรกๆผมเล่นแท้งนะส่วนใหญ่
กระโดด
อ่าพอพอมาเล่นเริ่มเริ่มเริ่มเล่น carry คือสมัยนั้นมันก็มีอยู่ไม่กี่ตัวมี ตัวอะไรไวโอเลตมีแวนมี Yorn อ่ะใช่ปะสมัยนั้น
อืม
นะก็เลยเลือก Yorn อ่ะชอบเล่น Yorn สมัยก่อน เล่นตั้งแต่ที่สมัย skill สองเป็น ulti อ่ะคิดดู
แต่ผมไม่ไหวแล้วผมไม่โอเคไป
เออเก่านะ
ผมโดน
หลายปีแล้วโอเค มา อะไรอยู่ คือมันมันปรับมาใหม่มันก็เก่งขึ้นแหละใช่ไหม
แล้วผมไม่กล้าเล่นเลยว่ะ
มันเก่งขึ้นเพราะว่า skill สองมันก็ผลักได้นะ
กล้ามาด้วยกล้ามา
ถึงแม้ว่าความเสียหายจริงมันจะไม่มีแล้ว
ว้าผมผมจะสลัด
เอาดิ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  เฮ้ยมันไม่ตายว่ะ
เนี่ย
โอ้ damage เราขี้ไก่เกินไปไม่ได้ละ
โอ้ไม่ได้ว่ะโอ้ผมว่าไม่ตายจัง
ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนใจ อย่าบวกเยอะอย่าบวกเยอะฟาร์มไปก่อน
ตายแหละ
โอ้กลับเลนอีก ไม่ชินเลยเล่นแต่โอดีเล่นแต่ roam แล้วเล่น carry มันก็นะ
ไม่ได้ต้องปรับให้ได้ทุกสถานการณ์
อืม ปรับตัวใช่ต้อง
จริงเลยเว้ยมังกร
การที่มนุษย์เราอยู่ได้ก็ก็เกิดจากการปรับตัวและเอาตัวรอดนั่นแหละนะ
ตอนแรกตอนนี้ตอนนี้เล่นยากหน่อยละ อ๋อรถเกาะตั้งหน่อยไม่งั้นตีใครไม่เข้าเลย
โอเคเราก็มีคุณโตโร่เข้ามา roam ให้นะ แต่ก็ไม่ยังไม่ไว้ใจหรอก
โอ้โหมัน
เฮ้ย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 เป็นเล่น
ลาช็อต ผมจะเข้าไปตายทำไมเนี่ยโอ้ย
โอ้ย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  flicker ติดโอ้โห
แต่ซีซีเยอะ
flicker มัน
โตโร่มันก็หิวเกินไป
ไม่น่าเลยแล้ว โตโร่เขาเปิดไม่ดูอะไรเลย
ก็หิวเกินไปอ่ะ
เมื่อกี้บังไม่น่าเลย flicker ติดหินตรงเนี้ยติดแง่งโอ้โห ตาย
โอ้ยตอนนี้ต้อง
ตายตายแย่แล้วแย่แล้วโอ้โห
จริงจังละ
ต่างทำไมมันต่างลิบลับกับตาที่แล้วจังเลย <laughs> ตาที่แล้วยังชิวอยู่เลยอะ
ชิวเลยอ่ะ ต้องเช็คเลยนะ
ไม่ใช่หรอกคือ ดูคนอื่นดิโตโร่ เวเลสก็ตายเดี๋ยวเดี๋ยวฟอเรนฟอเรน
โอ้มันเอาไปหมดเลย ตายบึ้ม
ไม่บึ้มอีก
ตายแล้วไม่มีมานานเล่นเลยเยอะจ้าก็ เดี๋ยวเพิ่งบวกเลยตอนเนี้ยเราเก็บตังค์ก่อนมันจะเข้าไฟ
อืม
บอกว่าใจเย็นไง
โอเคต้องเล่น safe safe แล้วต้อง safe safe แล้วตอนนี้ไม่ได้แล้ว
มีตัง มีการทุบใครแล้วแหละตอนนี้
ยื้อไปก่อนยื้อไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวรอผมเกิด อืม ฟาร์มฟาร์มไป กลางแตกไหม ยังไม่แตกนะ โอเค กันได้อยู่
ผมอยากลงที่สี่ผมก็โดนเนิร์ฟ
ล้วงไปเถอะ คิกซี่เพราะคิกซี่มันทำให้บางตายกี่รอบนะ
ตีดาได้ปะ
ดีแล้วอย่าเพิ่ง
โลไม่อยู่
ก็ถือถ้ามี roam คุณก็สบายใจใช่ไหมล่ะวันนี้ไม่มี
โอ้
roam แล้วคุณรู้สึกไงล่ะ
แบบ ไม่สบายใจอ่ะ
มันแบบ
ตายแล้วนั่นน่ะ ตายเฮ้ยมึงเดิน
โอเค สวยจังหวะนี้ เพิ่งได้คิวแรกเองแล้วข้างล่างมัน
โอ้
วิกฤตอะไรกันนั่นน่ะ
วิกฤตเกิน ก็บอกให้ถอย
โตโร่จริงเขาน่าจะไปที่อื่นบ้างนะมาเกาะแต่กับผม เออมันก็ดีแหละในมองอีกมุมหนึ่ง
ไปดูมุมมุม
แต่จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นก็ได้นะ ถ้าเกิดไปเดินกับคนอื่นแล้วมันทำให้เกมเกมมันเดินง่ายกว่านี้มันก็จะเป็นประโยชน์เยอะกว่า การมาเดินกับ carry นะ แต่ late game มันเนี่ยต้องต้องต้องเดินเป็นกลุ่มๆยืนเดี๋ยวยืนคนเดียวก่อน ไม่ใช่ปัญหาถึงจะตายมาแล้วสองตัว อย่าดูถูก Yorn นะเว้ย
ไม่แตก
Yorn ตัวนี้ไม่ใช่ของธรรมดา ไหวไหมไหวไหม
โอ้โหตั้งไงมันเช็คพุ่มกูมันจะปาดอก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปก่อนเดี๋ยว
ปาดอกมันจะปาดอกอ๋อจะตายอยู่ก็ตายนั่นน่ะ
กลางเป็นไงกลางเป็นไงสนับสนุนไหมมันกี่ตัวนั่นน่ะกลางอ่ะมันเยอะจังเฮ้ยมันชุลมุนจังอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยต้องลงมาแล้วอย่างเงี้ย
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
ตายกันหมดเลย กูโดนละไงกูโดนละ
โอ้โห เอ้ามันไม่เข้าต่อ
อุ้ยผมหัว
ทำไมการเล่น carry มันไม่ราบรื่นเลยอย่างเงี้ยเนี่ย ตายแล้วตายแล้ว
ตายตาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันนำเยอะว่ะ
ถ้าถ้าดึงถึง late อาจจะไหวอยู่ละมั้งแต่ฝั่งมันก็มี carry สองตัวมันมีทั้งเอ่อดันดอร์เอลสูนะ
โอ้ยเกือบตาย
น่าจะตึงน่าจะตึงเกมนี้เอ้ยก่อนหน้านี้จบเกมที่แล้วพูดขอ ขอเกมตึงๆคลิปที่แล้วบทไม่ตึงไม่ตึง
ไงล่ะ
จบเกมบทไม่ตึงสุดท้ายเกม
ใจเลยไหมล่ะ
ไม่ไม่น่าเลย ไม่น่า
นั่นไงมันบอกเก็บหมดเกลี้ยงเลย เพื่อนไม่ใช่ได้
เดทแล้วโอเค เอได้อยู่ damage เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว damage
มันปลาดอกมันจะปลาไล่ปลาดอกเลยเนี่ยโอ้โหฟันบ้านไม่ได้เลยว่ะ
ออก ออกก่อนไหมออกมาก่อนไหม
ต้องให้มันตายทีละตัวผมต้องฟาร์มก่อนแหละไม่งั้นผมสู้ใครไม่ได้เลยเว้ยเงินตาม
ใช่จริงๆอันนี้ต้องฟังว่าซานิสมันมันตัว late game นะ
กลางเกม
ใช่ไหมกลางเกมเออ
ถ้าเกิดกลางเกมมันเกิดมันก็ดีนะแต่ถ้าเกิดเกมไม่เกิด
ถ้าถ้าถ้าเกมนำอ่ะก็ดีหมดอ่ะแล้วเกมไม่นำนี่บอกเลยว่า
แต่นี่มันเกมตามอ่ะมันต้องเหลือเกมแล้วอ่ะจัง
ลำบาก นะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวฟอร์เรนฟอร์เรน แล้วแล้วคุณเวเลสขึ้นมาทำอะไรอ่ะเอ้าเขาสลับอะไรอ่ะสลับเหรอ สลับได้ไงอ่ะ
โตโร่คือโตโร่ต้องมาเคลียร์ คือดูความความน่าหนาของโตโร่
เออเฮ้ยเวเลสก็ทิ้งเลนเหรอใช่ไหม
เออแล้ว
เฮ้ยอย่างงี้อนาถนะถ้าอย่างงี้อนาถถ้าเวเลสก็ทิ้งเลน
มัน
ตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับ ถอยก่อนแล้ว
มันเตรียมมาดักเลยเนี่ยมีแบบ
นี่คือเหตุผลที่เราไม่ควรปล่อยคนอื่นโลมอ่ะเนี่ยไหนดูซิ
ใจเย็นนะเพื่อน
เฮ้ยเข้าไปทำไมโตโร่
ใจเย็น
นี่ก็
เมย์ก็อย่าเพิ่งเข้า เป็นมาตาม
โอ้ยโตโร่เล่นอย่างเงี้ย
จะทุบอะไรนะจะทุบจะทุบ ตรงโอ้ยแรงไม่ได้มันฟอร์เรนตะก้าอีกจริงมาเอาเอาอันจริงนะกูก็เอาเลยละกันนะโอ้ยไม่ตายด้วย
ปึ๊บ เฮ้ยโอ๊ยช่วยด้วยโดน มาได้อยู่โอเค
โอ้ยยังดี ดีเลย
ไว้ไว้ยิงไม่โดนโอ้โห ฝีมือ Yorn ห้าปีกู
หายเกลี้ยง ทำไม่ได้ทำไม่ได้ได้ได้ต่อเล่นได้ต่อนะ
ไม่ตายว่ะโอ้ไม่ไม่ ไม่ตายเลย
ยังตายอ่ะ ใจเย็นเดี๋ยวมัน
ด้านข้างบนแตกไหม
แตกแน่เลย
โอ้
โอ้
ฝืดเลยฝืดฝืดเกมนี้ค่อนข้างฝืดอยู่
มอเริ่มแบบ
ไม่ค่อยราบรื่นไม่ค่อยราบรื่นนะ
มันมันเคลียร์มันโอ้โห ใจเย็นใจเย็น
อ่ะฟาร์มไปก่อน
ใจเย็นเดี๋ยวเฮ้ยโตโร่มึงจะเข้าไปเปิดอย่างเดียวเหรอเฮ้ยไม่ได้นะเฮ้ย
ตัวโลเขาอาจจะแบบเป็นประเภทแบบว่าแท้งแบบไม่คิดหน้าคิดหลังไม่ไม่คิดอะไรมากแบบว่าแบบแท้งไม่คิดเยอะไงบวกอยากบวกตอนไหนก็บวกเลยเจอหน้าเป็นใส่อะไรประมาณเนี้ย
โอ๊ย ตีไม่ได้ช่วยด้วย ตายแล้วโอ้โหพอเหอะถอยเหอะไม่ไหว มันมีรถคูดาวถ้ากดทุบไปได้ทีเดียวนะ
อืมเอาดิเอรันดอร์เหรอ เอรันดอร์เดี๋ยวจะสู้ carry ในตำนานเดี๋ยวก่อน
โอ้โห เกือบตาย
อุ้ย
เอาเลยเฮ้ยมึงวิ่งไว้มึงไว้
พลาดพลาดพลาดกูพลาดกูพลาดอย่างนี้ต้องปรับแผนเดินใหม่แล้วถ้าอย่างนี้ถ้าเล่นกับโตคุณโตลงโตโร่มันไม่ work ก็ต้องคุณก็ต้องเล่นกับผมแล้ว
อืม ผมขอคิดเล่นก่อน
จำไว้ว่าไปที่ไหนต้องมี fight ที่ไหนต้องมีผมถ้าไม่มีผม fight แพ้โอเคไหม จำคำกล่าวไว้เนี่ย damage เริ่มแรงหน่อยแล้ว เดี๋ยวรอ The Morning Star ตอนนี้มัน ไม่มีคนเดินเปิดแมทให้เลยมันก็เสียวๆอยู่
อือหือ โหเสียทุกอย่างเลยว่ะ ถ้าปล่อยกลางก็ได้อยู่
มันไม่ค่อยได้เล่น carry มันไม่ใช่ตำแหน่งประจำนะก็ต้องเข้าใจ
เราก็เล่นล้มอย่างเดียวเลยใช่ไหมส่วนผมก็เล่นป่า
ใช่
แต่เมื่อกี้ก็โยกไปเล่น
เฮ้ยกดไม่โดนเมื่อกี้กดปุ่มตีป้อมมันนะมันกดไม่โดน
เดี๋ยวไปแล้ว แล้วโอ้ย เฮ้ยเขาได้ไปโอเคติดป้อมเดี๋ยวแล้วกันงั้น
เฮ้ยแล้วเลนล่างล่ะ
แบบ ผมด่าง
ไปไปไป
มันไม่มีบูอ่ะ
เดินนำสิ
มันไม่มีบูอ่ะ กลับแล้วมั้งกลับแล้วมั้ง ยังไม่กลับตายนะ
ได้นะเอ้ยนันดอมผมผมไหวนะผมไหวแต่ทำไมป้อมมันเหลือแค่สามป้อมเองอะ
ไปบนก็ได้นะ
อนาถมากอะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอเค เฮ้ย
บนบน
ไม่มีคนทำ เลนข้างเราต่ำตกต่ำมากเลย คุณเวเลสก็โอ้โหไม่ได้ทำอะไรเลย
ตะกร้าตะกร้าซุดทับตาซุดตึงมนมากอเบี้ย
ใจเย็นใจเย็นตอนนี้เคลียร์คลิปก่อนใจเย็น
ตังตังเราเริ่มได้นะ
เอาคลิปให้สูงก่อนตอนนี้ตังเรา
ตังเราเริ่มตามแล้วเริ่มตามได้แล้ว
พอพอดีอยู่แต่ว่าคือคนที่รวยที่สุดในฝั่งตรงข้ามคือคุณเอรันดอร์
คุณกระดอเขาตายไปแล้ว
นะใช่ใช่ใช่ เขาอยู่ตัวเดียวคงไม่น่ากลัวมากหรอก
ต้องต้องเอาออบเจกต์ไหนวะมันเสริมตัง
เฮ้ยเคลียร์ก่อน บัฟแดงใครเอาไหม ขอ
ไปเลย
ป้น
อยู่ได้คือบนดีด้วย คนเดียวจะเสร็จได้ลงมานะแต่แค่มันติดเกาะติดอะไรนะ
ฟอเรนทำอะไรเนี่ย
ผมไม่สุดลายกันเดินแล้วว่าเขาเห็นหมดแล้วโอ้ยมีมีแทบ
ใช่มันมีแท็บมาแหละ
โอ้ยยังยากว่ะ
เก็บแท็บก่อนเก็บแท็บก่อนโลมทำหน้าที่หน่อย
พอแล้ว นี่แบบ
เราไม่ไม่มีใครไปล่าง
โอ้ยหูเดินเล็บขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยเข้าเลยเหรอ
โอ้ยมีสองตัวไม่ไหว อืมได้หนึ่งโอเค ไม่มาคุ้มว่ะมันรอโอ้โหโอเค โอ้ยไม่โอ้ยเกือบ
อุ้ยสุดโอเคอุ้ย
โอเคผมตายคนเดียวก็พอ
กลับแล้วกลับแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ผมตายคนเดียวก็พอ
โอเคโอเค
ได้กระดอมันมา
คุ้มถือว่าคุ้มอยู่
ผมผมผมได้ไปแบกมัน
คุ้มแหละคุ้มแหละนะ
กระดอมันกับฟอเรนมันตายขอคุ้มชีวิตเนี่ยคุ้มแล้ว
อืมเอรันดอร์เริ่มตายเอรันดอร์ก็เริ่มจน ตอนนี้ตัวปัญหาที่น่าจับใจเอ้ยน่าจับตามอง อาจจะเป็นคิกซี่ละมั้ง ไม่ก็เอลสุฝั่งมัน
ผมรอผมได้นี่ก่อน
คืออะไร
เพื่อนกู
เพื่อนคืออะไรใครอาจจะทันได้
ใจอา มาแล้วเงินเริ่มเริ่มไม่ค่อยนำแล้ว
ออกทอยไปเลยก็ได้นะจะได้ลดกูดาว
แค่นี้พอ พอแล้วเอา
ถ้าออกไกอาร์มันออกตัดเลือดมารู้สึกอาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ นะเขาตัดเลือดไง
เลือดเหรอ
เออ
เออว่ะ มังกรหายไปแล้ว เจ็ดสิบห้านาทีแล้วเนี่ย
ตอนตอนที่แมปมันมืดๆเนี่ยต้องระวัง ถ้าเป็นไม่ได้ถ้าแบบว่าแมปมันมีคนเดินโซนเปิดแมปตลอดนะก็เล่นง่ายอะ
สบายแต่ตัว โลก
carry carry ตัวไหนก็เล่นง่ายอะ
ตัวโลกว่ามึงประชดละ
ไม่เป็นไรไม่ใช่ไม่ใช่ เขาก็พยายามทำ
นู่นเลยเอ้ย
ยันดอยันดอ
มันรอแหลมนะ
อ่ะถ้ากลับร่างเงากลับกลับผีเสื้อมาตายอ่ะไม่ต้องกลับก็ตายตัวโล่ทำเอ้ยไม่ใช่ลัมเบอร์ทำอะไร
มารับแล้ว เฮ้ยเล่น
ข้างหลังดีกว่าน่าสนใจ
อุ้ยอุ้ยซี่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 
น่าสนใจ
โอ้ยโอ้โหโคตรละลายเลย
เฮ้ยสโลว์ให้หน่อย
สโล สโลอุ้ยอันติแล้วอันติแล้วเอากลางดิ
ไม่ได้ น่าจะออกขวานสโลว์แต่ออกออกก็เกิดแล้วดีละ
พอแล้วพอแล้วให้มันไป
มากันตายดีกว่า เพราะเราไม่ชัวร์เราจะเราจะโดนล้วงไหม
วัดเลยไหม เฮ้ยต้องไปบนคนนึงอ่ะ
นี่ตัวล้วงมันก็ไม่ได้น่ากลัวนะแค่ฟอร์เรนอะฟอร์เรนมันมันไม่ได้แบบว่าแบบ
ต้องไปบนคนนึงอ่ะ
ไม่ได้แบบ burst ชุดเดียวตายเหมือนลิงเหมือนคิวเลนหรือมูราดอย่างเงี้ยที่มันแบบเข้ามาล้วงปึ้งชุดเดียวตายไม่ใช่
แล้วกูไม่ได้ด้วยไปเลย
เอรันดอร์ก็เป็น carry นะ carry มันก็ตียิงยืนยืนยิงไกลๆอย่างเงี้ยก็คล้ายๆกับเราเราก็ยิงไกลเหมือนกัน
แต่คือทำไมซีซีมันเยอะจังวะ ดูดิหลอดขึ้นเป็นข้อเลยอะ ซีซีไม่รู้
เอ่อตอนนี้จริงๆเวเลสต้องไปทำบน
โอเค
โอเค เวเลสไปทำบนให้ถือว่าดี
ผมทำล่าง ผมทำล่าง
ไปเดี๋ยวไปเตรียมตัวเอา Dog Slayer กัน
ได้แต่ว่าเกมนี้เริ่มตึงนะ
อุ้ย แล้วเขาโอ้ไม่มีล้างให้อ่ะโอ้โห
ใจเย็นใจเย็นถอยถอย โอ้โห
เขาไม่ได้เอาล้างให้เรา โอ้ย
บายแล้วเริ่มตึงแล้ว
ไม่ได้เมื่อกี้หลบไม่ทันจังหวะเมื่อกี้ บอกแล้วให้ลงมาเอา Dark ก็ดื้อดึงกันไปจะ เอาป้อมโอ้ เนี่ยแหละนะ เวลาเราถ้าเกิดเราเกมนำแล้วเราแบบเหลิงเกินไปอะไรเงี้ย จนกระทั่งเราตายเป็นพลาดพลาดตายเงี้ยเอ้ย
โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันโลมันมันโลนะมันโล เจรันดอใกล้ตายเอลสูก็ใกล้ตาย
ตีไม่ค่อยทัน ได้ ออกก่อเกิดเลยแล้วกันทั้งนั้นอ่ะ
ถ้าจะเปิด Dark ต้องมีคนโซน map ให้ แต่ตอนนี้เฮ้ยเวเลสเราโดนแล้วว่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเวเลสเก่ง เก็บได้
เริ่มเออดีเริ่มเก่งแล้วเริ่มเก่งแล้ว
แข็งแกร่งแล้วทีนี้
แต่
มามีความหวังแล้ว ฟอร์เรนฟอร์เรนฟอร์เรนทำอะไรไม่ได้ฟอร์เรน
ฟอเรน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 โอ้โหเลนลัดกูด้วยดี
ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยฟอร์เรน
กูไม่มีตังค์เจริญ เจริญแล้ว
ป้ง
กูตังตามใครไม่ทันแล้วกูจะรู้ว่าใครไม่ได้ เตรียมตัวดักเลยนะ
เอา Dark ได้เลยแต่ว่า ต้นคนโซน เออมันตายสามนะเอาได้เอาได้เอาได้
โอ้จะไปรีบไปทำไมอ่ะ อย่าหิวสิ
เฮ้ยมีคนวาง trap เหมือนไม่ได้เลยตรงนี้ trap ตรงนี้ไม่ได้เลยเหยียบมัน
เหยียบตรงนี้แหละเฮ้
นั่นแหละ
นี่แหละ เฮ้ยคุณอีกนิดผมเห็นนะผมเห็นเอซูเอซูมันอยู่ตรงนี้ เอซูมันอยู่เอซูมันอยู่ ตัวลูกคุณไปโซนสิคุณต้องไปโซนอ่ะ
โอ้ย ไม่เป็นไรปล่อยเขาช่วยตีละ มันยังไม่ได้มาอะไรมากมาย เคลียร์ล่างก่อนเคลียร์ล่างก่อน
ผมไปเคลียร์บน
ให้คลิปมันเดินให้คลิปมันเดินเอ้ยแล้วใครวาง trap โอ้โหเอลสุเดี๋ยวจะว่างทิ้ง ว่าง trap มันทิ้งเลยแหละ
บนมัน
ไปไป ต้องไปแล้วต้องรวมเพื่อนแล้วถ้าเพื่อนไม่มีเราเพื่อนแพ้แน่ โป๊กโดนไป มามาผมมาแล้วผมมาแล้ว
ไปตีผมไม่เข้าเลยผมเอาผมใส่ผมตีผม
มาแล้วโอเค
ใครจะตีกูเข้า
ผมได้ผมได้ผมได้ผมฟิกผมฟิกฟอร์เรนมาไม่กลัวไม่กลัวยืนยิงยิงใส่โอเครอด
ผมตีผมตีผมตี โอเคเกือบ
โอ้เลือดเหลือก็
กับผมบัฟ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวดูเลือดดูเลือดดูเลือด
เลื่อนเลย
เลือดได้ดูเลือดได้
เดี๋ยว
ขอ buff ขอ buff โอเคได้อยู่ได้อยู่ไปไปเดินต่อเดินต่อได้ฝั่งข้ามเหลืออุ้ยสองตัว
ได้แล้วได้
จอกสู้ได้ นะเดี๋ยวรอก่อเกิดไหม ได้อยู่แล้วแหละเนี่ย รวมจริงรวมรวมสู้จบได้แต่เอลสูมันเกิดอ่ะ
ผมเตรียม ผมเตรียมสับเคียวผมเตรียมสับเคียวเลย
น่าจะไปเอาป้อมล่างน่าจะดีกว่า เอาป้อมล่างดีกว่าป้อมล่างดีกว่า
อุ้ยคุณ คุณออฟเรียนเขาก็ดีนะเขา
เอาเลยเขาทำเลนเออเขาทำอยู่แล้วเนี่ยเขาปรับปรุงทำ
ดี ดีดีต้นเกมถือว่าจะกระจอกนิดนึง
แต่ที่เขาตายไปเยอะหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรเขาก็ถือว่าเป็นการพัฒนา
เขาก็ เลทเกมเขาก็น่าจะแบบกลับตัวกลับใจเขาแค่ว่าเขาไม่มีประโยชน์
เฮ้ยเอลสูทำอะไร เนอะทำอะไรกับเรา
ระวังไม่ปิดระวังไม่ปิด
ป้อมเลน รู้แล้วรู้แล้วระวังอยู่
มาละมาละเกิดมาละ
ถอยแล้วถอยแล้ว อ่าดันบนได้เลยตอนนี้มันมันอยู่ล่างสอง อ่าดูเลือดต่อไป นี่ carry มันต้องเล่นอย่างนี้ใช่ไหมอ่า
เอ ใช่
carry ที่เราเจอส่วนใหญ่เป็นยังไงกันบ้าง
เอาเอาดิ ลึกเกินไป ลึกเกินไปหรือเปล่า ลึกเกินไปหรือเปล่า
เมื่อกี้ไม่ได้ไม่ได้ตามให้นะ โอ
ตีป้อม เกม้ชนะที่ป้อม
ย
เพื่อนเกมชนะที่ป้อม
ใช่เกมชนะที่ป้อม ที จี ตีกำลังมากำลังมา
สวย เกมนี้ได้พูดหน่อยวะ เดี๋ยวฮอตแก่แล้วมาเกมเนี้ย
มันไม่มี ulti แล้วลัมเบอร์กระจอก ป้อมตีป้อม จบจบเพอะจบเพอะ
เรียบร้อยเย้
พี่น้องจบเพอะ เย่
ห่อเจีย
ชนะไปอีกเกม
นะครับผมอาฟรี
อ่านะครับผมเกมนี้ผมก็ได้เหรียญเงิน carry นะครับผมนะตายเยอะไปนิดนึงนะ ทำ damage ไป
อ่า
สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะ
อื ม
คะแนน สิบจุดหก สร้างความเสียหายเยอะสุดในทีมเลยนะเนี่ยอืม เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างสำหรับเกมนี้
ค่อนข้าง
Yorn carry ใช่ไหม
ค่อนข้างตึงเลยนะผม
จริงๆตึงตอนแรกตึงออกตึงๆนิดนึงตอนแรกมันจะแบบยังไงอ่ะมันยังไม่ค่อยลงตัวคือเขาเรียกเขาบอกว่า
ตึง ตึง อืม
เข้าความเข้าขากันในความในความเป็น team fight ใช่ไหม
ต้องใช้เวลา
อ่าคือพวกเราอ่ะเป็นคนที่กดสุ่มกันมาหมดเลยเราสุ่มมาอีกสามคนที่เหลือไงไม่เคยเล่นด้วยกันมาก่อนไม่เคยรู้จักกันเขาอาจจะ
ใช่
ไม่รู้ลายกันเดินแต่ละคนไม่รู้ว่าแต่ละคนเล่นยังไงมันยังไม่เข้าขากันเขาเรียกเออ พอไปสักพักหนึ่งกลางเกม
แต่
late game เราตั้งตัวก็ได้คือ
ปรับตัวได้ ปรับตัวได้
เราโดนดันป้อมจนกระทั่งแบบป้อมมันเหลือแค่เนี้ย แค่สามป้อมใช่ไหม
อืม
โดนดันจนกระทั่งแบบโดนโดนเขากดก่อนนะแรกๆแต่พอ Yorn เกิดเท่านั้นแหละเนี่ยผมเกิดแล้วปุ๊บ
สบายเลย
สบายเลยทุกคนก็มีหน้าที่ของตัวเองนะอีกนิดเออทำอีกนิดก็ปล่อยเวทไปเวเอเวเลส ทำเลนนะคุณเอ่อโตโร่เขาก็รับ damage ดีเป็นแท้งเปิด fight คุณซันนี่เขาก็ปิดงานได้ดี นะ
อืม
ฝั่งเขาฝั่งตรงข้ามทำให้ฝั่งตรงข้ามทำอะไรเราไม่ได้เลยฟอร์เรนจะเข้ามาล้วงผมก็ล้วงไม่ได้
ใช่
damage เขาไม่ถึง โดนลูตายอิลันดอร์ก็ตายโดน
อืม
สวนตายนะอิลันดอร์มัน burst ไม่ทันอยู่แล้วนะโดนโดนยอนลูตายไป
ใช่ คือแค่ผีเสื้อหมดก็คือจบเลย
ตัวแท้งก็ไม่มีอะไรคิกซี่ก็ไม่มีอะไรนะ ถ้าเราเป็นฝ่ายเปิดก่อนเราก็ เราก็ชนะอยู่แล้วอ่ะนะ
อืม
ด้วย comp ทีมเรามันก็
เข้าขากันดี
อืม ใช่แล้ว late game นี่ไง late game มันก็นี่อยู่แล้ว
เปิดเกมก็ อืม
คือตอนต้นเกมเราอาจจะยังแบบอยู่กระจัดกระจายใช่ไหมแต่พอ
ใช่เพราะว่า
late game ปุ๊บป้อมมันเหลือน้อยเราก็ต้องรวมตัวกันสู้
อืม
นะทำให้เราแบบคือไง รวมตัวกันปุ๊บแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นมาบอกแล้วว่าสามัคคีน่ะคือพลังใช่ไหม
อืม
เกม RoV เป็นเกมที่เล่นต้องเล่นเป็นทีมนะไม่ใช่เล่นคนเดียวใช่ไหม
เดี๋ยวคนเดียวเอาเก่งเอาไม่ก็คิวเลย
อ่า
ต้องเล่นเป็นทีมนะผม
ไม่ใช่ ไม่ก็คงไม่ solo queue ไม่จำเป็นนะแต่เกมนี้เกมจบที่ป้อมนะจะชนะ
อืม ใช่
นะก็ขอฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้อ่ะเอาละนะผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ด้วยครับนะสำหรับคลิปนี้เนี่ย
เราต้อง
เราสองคนต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
และคลิปหน้า
คลิปหน้าอะไร
เราจะ
จะมีอีกไหม เฮ้ย ไม่ต้อง spoil ไม่ต้อง
อืม
spoil หรอก
โอเค
อาสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับเย้
see ya.